กับ Miss Mission ในครั้งนี้ครับผมรับภารกิจมาให้ทดสอบยางแบบการใช้งานจริงครับแต่โอ้โห ตอนนี้เนี่ยจะไม่ทันแล้ว เรียกว่าจ็อบซ้อนของแท้นะครับ กับการทดสอบคราวนี้เนี่ยนอกจากจะต้องเดินทางซึ่งกำลังรีบเลยนะฮะไปประชุม2ที่แล้วก็การขับขี่ใช้งานภายในเมืองอีกสถานที่หนึ่งเนี่ยต้องวิ่งออกทางไกลแล้วก็ย้อนกลับมาประชุมที่ที่2ภายในเมืองครับแล้วก็พร้อมกับการทดลอง Bridgestone Turanza 6 นะครับกับยางที่เพิ่งเปลี่ยนมาสดๆเลยมาดูซิครับว่า Enlighten Technology ที่อยู่ในตัว Bridgestone Turanza 6 เวลาวิ่งการขับขี่การตอบสนองนะครับกับรถใน segment นี้แล้วเนี่ยสำหรับคนที่สนใจแล้วก็การใช้งานที่ต้องการทั้งนุ่มทั้งเงียบความประหยัดยางก็จะต้องมีคุณสมบัติในการที่จะบีบตัวเองแนบกับพื้นไล่น้ำออกจากหน้ายางครับแล้วก็เร่งการทรงตัวขับขี่ดีๆเนี่ยมันจะได้การตอบสนองออกมาแบบไหนนะครับ ไปกันเลยครับ เจอรถติดอย่างนี้ยังไงดีเลยเนี่ยเรา1วันพันเรื่องของแท้นะครับพอเป็นรถในกลุ่มที่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นตัว Hybrid สมรรถนะสูงหรือว่ากลุ่มของรถไฟฟ้านะครับวิ่งใช้งานแบบนี้ส่วนใหญ่นี่ก็คือ feel รถ Hybrid ยุคใหม่นี่เกือบจะเป็นกึ่งรถไฟฟ้าเวลาเดินทางใช้งานภายในเมืองเลยครับการวิ่งบนสภาพถนนนะครับรอยต่อของพื้นที่เป็นช่วงๆแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเจอแล้วก็สัมผัสอาการที่มันจะผ่านเข้ามาในห้องโดยสารของตัวรถเนี่ยจะเยอะขึ้นครับการใช้อุปกรณ์ที่เข้ามาร่วมกับรถยุคใหม่ก็เลยสำคัญครับตัวยางที่เพิ่งเปลี่ยนใส่มานี่ Bridgestone Turanza 6 วิ่งใช้งานแบบนี้เนี่ยนี่ได้ยินเสียงเบาๆฮะ ถ้าดูเปรียบเทียบเนี่ยฝั่งของข้อมูลจะเห็นว่าเราเคยคุยแล้วก็เทียบไปแล้วนะครับกับ Turanza T005A ความแตกต่างกับจุดที่มีการพัฒนาหลายส่วนด้วยกัน เพราะฉะนั้นในยางยุคใหม่เนี่ยมี 3 ส่วนหลักๆเลยนะครับที่จะต้องดูครับการพัฒนาโครงสร้างของตัวยางเองที่จะต้องเพิ่มหน้าสัมผัสความประหยัดรองรับแรงกระแทกแล้วก็ให้ความนุ่มนวลกับการใช้งานของผู้ขับขี่ครับตัวยางที่เราเห็นเนี่ยภายใน จะมีหลากหลายสูตรครับ แต่พอเป็น Enlighten Technology นอกจากการทำงานการผ่านในสภาพเส้นทางที่หลากหลาย เวลาที่ยางหมุนลงไป แรงที่กระแทกผ่านหน้ายางขึ้นมาแทนที่จะผ่านขึ้นมาบนรถเลยเนี่ยถูกกระจายออกไปทำให้ตัวแรงสั่นสะท้านหรืออาการสะเทือนที่จะผ่านเข้ามาในรถเนี่ยลดลงฮะการกระจายแรงแล้วก็โครงสร้างใหม่แบบนี้ยังมีประโยชน์ในเรื่องของหน้ายางจะสัมผัสพื้นถนนเพิ่มฮะแบบนี้จะทำให้การยึดเกาะเพิ่มมากขึ้น ส่วนที่2นะครับนั่นก็คือตัวเนื้อยางสูตรใหม่ ถือเป็นตัว compound ยุคใหม่ การวางการเรียงตัวของซิลิก้ากับโพลิเมอร์มีความหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นนอกจากความนุ่มนวลความประหยัดก็จะมีเรื่องของเสียงครับ ถ้าดูหน้าจอผ่านตัวเรือนไมล์เนี่ยจะเห็นว่า power flow นะตอนนี้ผมขับรถอยู่เนี่ยตั้งแต่ออกมาจากออฟฟิศนี่คือเครื่องยนต์ติดน้อยมากนะครับ เวลาที่เครื่องยนต์ติดเข้ามาในรถยุคใหม่ Hybrid แบบนี้ เครื่องยนต์ก็จะทำหน้าที่มาปั่นไฟเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะติดทำงานที่รอบต่ำแบบค่อนข้างคงที่ ตัวรถยนต์ที่เราเลือกมา เปลี่ยนจากที่เป็นระบบสันดาปธรรมดามาเป็น Hybrid เนี่ยแน่นอนว่าเราอยากได้ความประหยัดเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับตัวยางที่เพิ่งเปลี่ยนใส่มานี่ Bridgestone Turanza 6 ก็มีการพัฒนาตรงนี้เหมือนกัน โดยการใส่ในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะปรับในส่วนของเนื้อ compound ของยางครับ ให้มันมีความประหยัดความนุ่มนวลการตอบสนองให้กับผู้ขับขี่ครับ แล้วก็ทำงานได้ดีมากขึ้นในสภาพเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางแห้งที่เราจะต้องเน้นการยึดเกาะนะครับ ส่วนของทางเปียกเองปลายดอกยางกับ compound ยางอันนี้เขาต้องทำงานควบคู่สัมพันธ์กันเลยนะ ยางก็จะต้องมีคุณสมบัติในการที่จะบีบตัวเองแนบกับพื้นเสริมการยึดเกาะเพิ่มมากขึ้น เอาง่ายๆอ่ะก็คือนุ่มแต่ว่ายังคุมรถได้อยู่ อย่างเงี้ยคือสิ่งที่คนขับรถอยากได้ เพราะนั้นถ้าเกิดตัวดอกยางเองถูกพัฒนาเพื่อที่จะรองรับรถยนต์ยุคใหม่ๆ รุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยก็จะมีผลต่อเรื่องของเสียงด้วย การยึดเกาะถนนเปียกล่องของตัวดอกยางก็จะต้องช่วยไล่น้ำออกจากหน้ายางครับ เพื่อให้ตัวยางเนี่ยสัมผัสกับตัวพื้นลดอาการการเกิดการเหินน้ำฮะการใช้งานกับการเลือกยางจึงมีบทบาทและก็มีความสำคัญมากจริงๆครับ โอ้โห วิ่งกันอย่างนี้พี่ครับ แล้วผมจะไปทำงานทันไหมเนี่ย เดี๋ยวข้างหน้าน่าจะลดโล่งนะครับ เราน่าจะสามารถขยับความเร็วเพิ่มขึ้นได้ฮะ หนึ่งวันพันเรื่องจริง ๆ นะครับ กับการทดสอบแบบใช้งานจริง Bridgestone Turanza 6 ในครั้งนี้ โอ้โห ตอนแรกได้ลองขับแล้ว ตอนกลับมาลองเปลี่ยนบรรยากาศเป็นคนนั่งบ้าง อย่าลืมนะครับในการเลือกใช้ยางเนี่ย ถ้าเกิดเราเจาะจงมองหาในเรื่องของ Enlighten Technology สำหรับ Bridgestone Turanza 6 ในครั้งนี้เนี่ยก็เรียกว่าทำให้ได้เห็นชัดเจนครับ ในเรื่องของความนุ่มนวลการใช้งาน โดยเฉพาะสลับมาเป็น ผู้นั่งโดยสารในครั้งนี้นะครับ ช่วงความเร็วต่ำการเดินทาง เสียงรบกวนที่ลดลงความนุ่มนวลที่เพิ่มมากขึ้นถึง 8%ครับ ในส่วนของความมั่นใจในการใช้งานช่วงกลางวันที่แบบอยู่ดีๆก็เจอฝนตกอย่างนี้นะครับ การยึดเกาะถนนรวมถึงการวิ่งในเส้นทางที่เปียกลื่นเนี่ยมีประสิทธิภาพดีมากขึ้นถึง 14%ครับ และจุดสำคัญเลยครับก็คือเรื่องของ Energy Efficiency นะครับยางยุคใหม่ต้องมีหัวข้อนี้เลยนะ ดีมากขึ้นถึง 15%ครับ นั่นก็มาจากในเรื่องของเทคโนโลยีการออกแบบเนื้อ compound ลายดอกยางทั้งหมดสัมพันธ์กันทำให้เราได้ตัวยางประสิทธิภาพอย่าง Bridgestone Turanza 6 ครับ ถือเป็น The New Comfort Benchmark มาตรฐานใหม่แห่งความนุ่มสบายเหนือระดับเลยจริงๆครับ